อ้าวสวัสดีนะครับ ท่านกำลังรับชม PongzerTV นะฮะ วันนี้เราอยู่ในช่วง Toy Review นะครับผม ก็อันนี้เป็นช่วงที่รีวิวของเล่นจากทั่วทุกมุมโลกนะฮะ ไอเจ้าสิ่งนี้ก็คือปลานะฮะ ไม่รู้ว่าตก
มันเป็น Robot Fish
นะครับ Robot Fish นะฮะเป็นสิ่งที่ประเทืองปัญญามากนะครับผม ก็ที่ไหนไม่บอกแหล่ง โอเค
ซื้อญี่ปุ่น
นั่นแหละ <laughs> แล้วมึงจะบอกว่าทำไม โอเคนะครับ ก็ อันนี้น่าจะเป็นวิวัฒนาการใหม่ของญี่ปุ่นกันหรือเปล่านะ ที่ให้เอาปลามาเล่นได้เนี่ยนะ ก็นะครับ เราก็มาดูกันนะ ชื่อก็บอกอยู่ว่า Robo Fish ก็น่าจะเป็นหุ่นยนต์แล้วนะครับผม ก็เท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบนะ
ดูกันเอาเองนะครับโอเค
โอเคครับ
ก็เดี๋ยวจะมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับผม แล้วก็แกะ
นะครับผมก็
ไม่ใช่แพะ โอเค
มุกนะครับ ก็สำหรับเจ้าสินค้าตัวนี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าไปได้มาจากไหนวะ
ญี่ปุ่น
ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ซื้อ โอเค
เนี่ยร้านเนี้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 ย
แต่ ครับ
อะไรอ่านไม่ออก
ขี้อะไรสักอย่างอ่ะ ก็คือสินค้ามันดีอย่างหนึ่งอ่ะ แม่งให้ถ่านมาให้ด้วย
ไม่มันก็ต้องให้ดิ
คืออันนี้มันเฉพาะใช่ไหมฮะ
LRCC
นะครับผม
โอเคนะ แล้วก็
โหสินค้าจากทาการะโทมี่ด้วยนะฮะเนี่ย
unbox แล้ว เรียบร้อย
ให้มาเป็นแคปซูล โอ้โห แม่ง
นี่
<laughs> เฮ้ย ขออนุญาตหยาบเลยนะ คือว่ารูปร่างมันเหมือนดิวโด้มากเลย <laughs> สุดยอด มาก
2 in 1 นะ 2 in 1
<laughs> สองหลายประสิทธิภาพมากเลยนะ โอเคนะ ปลาตัวนี้แม่งแบบเหมือนถ้าเทียบได้มันคืออสุจิ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่เอาละไม่เล่นแล้วนะมันเลอะเทอะแล้วโอเค เรามาดูกันเลยนะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างอะไรได้บ้างนะ
มันต้องแปะกาวมาเยอะด้วย
นะครับโหเฮ้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยมาที่เรารีวิวของด้วยไฮเทคขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยว
ปกติก็รีวิวของกระโปรงเลยฮะ แล้วแกะไอ้กระดาษ
นะครับ
กระดาษออกมาแล้ว
กระดาษคือเขาแพ็คมาดีนะเนี่ยเห็นปะแกะให้มันแบบไม่นั่นน่ะ กระดาษกล่องเก็บนะฮะ เรามาดูตัวปลากันดีกว่าโอ้โห แม่ง
นี่ครับ นี่คือสินค้านะครับ จะเป็นในลักษณะนี้
สวยนะเอาจริงๆผมว่าคนญี่ปุ่นเข้าใจคิดอะแบบ
นี่
คือนะ คือหลักของเขานะให้เดานะ คิดอะไรได้สร้างเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ
นี่
นี่สวยป่ะ นะฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะ คู่มือ
คือมันคือมู่
คู่มือนะฮะ นี่ ใส่ถ่านวิธีการใส่ถ่านนะครับ คือเขากลัวเด็กเอาไปกินไง ไม่รู้ว่าให้ใส่ถ่านนะไม่รู้อม
แล้ว ใครเหมือนมึงแล้วใครจะเหมือนมึงเอาไปกินอ่ะ
อ้าวครับ อันนั้นผมใช่อ่ะ นะครับ รู้สึกว่ามันจะกลับหัวแล้ว
เออว่ะ
ไอ นะฮะเขาบอกว่า
เหมือนกับไอ้นี่เขาให้มาทำไมไม่รู้อะไอ้เนี่ย
พัตเตอร์เออว่ะ
มันเหมือนกับมันเป็นที่แปะฐานนะครับโอเค
โอเคครับเอ้ยเดี๋ยวนะในคู่มือเดี๋ยว อ๋ออันนี้เขาให้เอาไปติดตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวปรับให้มันชัดไม่ชัด
ไม่มันเหมือนกับมันเป็นที่แบบเอาไว้แบบปิดฐานมากกว่าเวลามันเล่น
โอ้
ติดแล้ว <laughs> ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว
เฮ้ยแค่จับแม่งดิ้นแล้วโอ้โห
โอเคชัดๆหน่อย
เฮ้ยแม่งน่าเล่นว่ะ <laughs> น่าสนใจกว่าที่คิดดีกว่าไหน
โอเค แล้วเราจะแกะมายังไงดีอ๋อ
เออโทษ เดี๋ยว
รู้ละนี่มันเป็นยางครับมันเป็นนี่ มันเป็นยางรัดอยู่เพราะฉะนั้นก็แกะเลย
เดี๋ยวนะท่านดูความสั่นมันอีกทีดิขอดูหน่อยดิคุณปอน
เฮ้ยขอแกะก่อนดิ โอเค
แม่งเป็นสินค้าที่โคตรทันสมัยนะครับไปหาซื้อได้ที่ญี่ปุ่นเลยนะฮะ
ไม่มันที่
ที่ไทยมีป่ะ
ไม่รู้อะน่าจะมี โอเคครับเราแกะมันออกมาแล้วนี่คือตัวปลา
เดี๋ยวขอจับตัวปลาให้หนึ่งนะฮะตัวปลา นี่ ดู
ปกติมันจะเขียนว่า water activate ไงแต่ว่า
แม่งจี้มากเลยอะ ใจเย็นน้องปลาน้อย นะหยุดแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะมาเล่นกับของ
มึงกลัวอะไรกูเนี่ย เฮ้ยแม่งจี้ดิวะ
นี่ครับอันนี้มันก็คือฐาน
อ๋อนี่คือฐานตั้งปลาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่รู้สึกมันยังไม่หยุดเลย
เฮ้ย เอาไปติดเบ็ดได้ไหมเนี่ยไปตกของจริง
มันจะอยู่อย่างเงี้ย
ปับปับปับ
ประมาณเนี้ยนะครับ
น่ารักมากนะฮะ
ฐานตั้งปลาเดี๋ยวเราจะมาทดลองเล่นโดยการเอา
เฮ้ยสวยนะจริงๆถ้าให้ผมดูอ่ะแม่
นี่
งเป็นสินค้าฮาดิ
ในการเอา
น้ำ <laughs> อุ้ย
น้ำมา
ช่องเรานี่ลงทุนอะไรจริงนะเดี๋ยว
นี่นะครับน้ำโอเค
นี่คือน้ำนะเอ้ยเดี๋ยว
มันคือน้ำนะครับ มันคือน้ำมันคือ H2O
นะ
มันคือ H2O นะครับนี่
นะฮะคราวนี้เรามาเจอของเด็ดดีกว่านะฮะ
มันคือ H2O โอเค
เราจะเริ่มมาช่วงวิทยาศาสตร์แล้วนะ
เราจะ แกะไอ้เชี่ยนี่ออกไปเรามันจะเป็น water activate นะครับแต่ทำไมมัน
นะฮะ
activate เองไม่รู้โอเคครับเรา
<laughs> เหมือนแม่งแบบอากาศมันก็คือน้ำแล้ว
จะหย่อนมันลงไปใน
โอเคนะมาครับ3 2 1
นี่ ปั๊บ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 
เฮ้ยแม่งดุกเดียว
นี่
เห็นแล้วจี้แทน
นี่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 
บอบ
รู้สึกมันจะติดว่ะเฮ้ย กลับเลยกลับเลยนี่
เอาพังวะเนี่ยพังวะเนี่ย
ไม่พังได้ไง นี่นี่
ว่าเองอ่ะน่ารักอันนี้ไม่ได้อันนี้อย่าลบหลู่นะไม่ของจริง
นี่ นี
ไม่ของจริงนะอย่าลบหลู่
่ นี่
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทีมงานไม่ได้แต่งหรืออะไรใดๆนะ
โปรดใช้วิญญาณในการรับชม
อันนั้นแม่งคนอวดปลานี่ ปับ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 
รู้สึกจะต่อแต่กัน
แม่งตอด
ต่อแต่กระป๋องไอ้
คือไม่มีเงินซื้อปลาจริง ซื้อได้แต่ปลาปลอมเอามาเล่นกัน แม่งกีฬาใหม่ปับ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  แม่งจี้ดิวะ
จับแม่งนี่
ปั๊บปั๊บตายตายตาย
ตาย
ตายตายเดิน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  เป็นอะไรกับกระจกนะ ไอ้แม่งหนุกว่ะ แปลงไอ้แม่งปิดเอาไปขายหลอกขายแม่งได้เท่าไหร่วะ
เอาเป็นแพรงแกล้งเพื่อนแล้ว
นั่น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 เออว่ะเฮ้ยแม่งน่าหนุกดีว่ะ
นี่
วันไหนโรงเรียนสั่งงานให้เอาปลามาแล้วเอาเฮียนี่ไปเลย
นี่
เฮ้ย
โอเคนะผม
โอเคนะถึงสินค้าชิ้นนี้จบเร็วนะอ่ะ
เฮ้ยเอามาตั้งก่อนเดี๋ยว
ไม่ เดี๋ยวนะโอเคนะสินค้าชิ้นนี้นะฮะก็ประกอบไปด้วยปลานะฮะดิวโดเรืองแสงอันหนึ่งนะแล้วก็อะไรหลายๆอย่างโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณสินค้าจากทาง ที่ให้ความประเทืองปัญญาเรานะ สำหรับวันนี้ก็
ออกไป
สวัสดีนะครับผม
อย่าลืมกดซับกดไลค์ด้วยนะครับ
ครับกด subscribe อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผม